ที่นครศรีธรรมราชกว่า 3 สัปดาห์แล้ว เกษตรกรชาวสวนมังคุดกำลังเดือดร้อนจากราคาผลผลิตตกต่ำอย่างผิดปกติ ราคาช่วงเริ่มต้นการเก็บเกี่ยวสูงที่ประมาณ 70-100 บาท แต่ไม่นานตกมาอยู่ที่ 45-50 บาท และต่ำลงไปอีกที่ 8-15 บาท หรือยังต่ำกว่านั้น ก่อนจะดีดตัวกลับขึ้นมาที่ 25-35 บาทอย่างผิดสังเกตในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมง หลังจากแกนนำเกษตรกรและฝ่ายการเมืองมีความเคลื่อนไหว
ราคาส่งออกนี่ ปลายทางประมาณ200กว่าบาท แต่ จริงๆแล้วชาวสวนเองนะ ตอนนี้ณเวลานี้นะขายที่ราคา ประมาณ30หรือ30ลบนะครับ เลยความแตกต่างระหว่าง ความห่างระหว่าง ส่งออกกับซื้อกับชาวสวน จะแตกต่างกันเยอะนะครับ แล้ว ราคาส่วนนี้นะส่วนต่างนี่ไปอยู่ที่ใครผมยังไม่ทราบนะ
การจำกัดการซื้อหรือหยุดรับซื้อเป็นวิธีการบีบบังคับเกษตรกรให้ขายในราคาที่ถูกกำหนดโดยผู้รับซื้อเท่านั้น ข้อมูลเชิงลึกพบว่าก่อนราคาดิ่งมีการตกลงกันของผู้ซื้อรายใหญ่หลายราย ใช้กลไกการตลาดเป็นเครื่องมือรวมทั้งการสมประโยชน์บางอย่างจากกลไกภาครัฐ บ้างเรียกว่าส่วยมังคุด การปฏิบัติการทุบราคาจึงเกิดขึ้น เกษตรกรจำใจต้องขายในราคาต่ำ เวลาราคาตกเพียง 48 ชั่วโมง ก่อนดีดกลับมาคราวเดียวถึง 25 บาท แต่มังคุดที่ซื้อในราคาถูกโดยรวมสามารถสร้างกำไรได้มหาศาลในประเทศปลายทาง
ข้อมูลของมังคุดในแต่ละปี ผลผลิตมีความสำคัญต่อราคา ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราบอกได้ว่าผลผลิตมังคุดค่อนข้างจะน้อยแล้วก็มีผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาดำเนินการน้อยแต่สำหรับปีนี้เนี่ยจริงๆแล้วถามว่าผลผลิตมากไหมผลผลิตก็ไม่ได้มากแล้วก็กระจายตัวเป็นการผลผลิตออกสู่ตลาดเนี่ยเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็ จะบอกว่า มีการทยอยออกสู่ตลาดนะฮะ สำหรับราคาที่มันแกว่งกันมากๆเนี่ยมองว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นในปีนี้
ไม่เพียงปัญหาที่ถูกโครงสร้างราคากำหนดให้ผิดปกติเท่านั้น คุณภาพของมังคุดกลายเป็นปัญหาใหญ่อีกประการ มังคุดจากนอกพื้นที่เช่นภาคใต้ตอนล่างมีราคาต่ำ คุณภาพไม่เทียบเท่า ถูกส่งเข้ามาสวมบรรจุส่งออกที่นครศรีธรรมราช กลายเป็นปัญหาทำให้ถูกกดราคามังคุดท้องถิ่นซ้ำ ผู้ซื้อละเลยความเข้มงวดทำให้มังคุดคุณภาพสูงจากนครศรีธรรมราชถูกลดทอนส่งผลต่อราคายิ่งตกลงไปอีก
เรื่องมังคุดจากต่างถิ่นปฏิเสธไม่ได้นะครับว่านครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นตลาดกลางและตลาดหลักเพื่อส่งออกมังคุด เพราะฉะนั้นเนี่ย จะมีมังคุดจากนอกพื้นที่เนี่ยเข้ามาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชไม่ว่าจะเป็นการย้อนศรลงมาจาก สุราษฎร์ในบางส่วน แล้วก็การไหลตาม เส้นทางโลจิสติกที่ขึ้นมาจาก 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะฉะนั้นเนี่ย นครเนี่ยเป็น เรียกว่าเป็นตลาดกลางมังคุดของฤดูกาลของภาคใต้ก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างโครงนี้เนี่ยถ้าจะบอกว่าเราเนี่ยจะสามารถทำโครงสร้างให้มันดีได้ ต้องกำหนดที่คุณภาพ และกำหนดที่ความซื่อสัตย์ของผู้ประกอบการ
สำคัญคือโครงสร้างของราคาไม่เป็นไปตามกลไกที่แท้จริง อำนาจการกำหนดราคารับซื้อเป็นของทุนรายใหญ่ มีระบบส่งออกเป็นของตัวเอง กลไกทางราชการมีความล่าช้าอย่างผิดปกติ ไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงของราคาได้จริง การแก้ปัญหาเป็นไปแบบเฉพาะหน้า การประวิงเวลากระทั่งหมดฤดูเก็บเกี่ยวเป็นวงจรเดิมแทบทุกฤดูกาล กฤษณะ ทิวศิริกุล ThaiPBS นครศรีธรรมราช รายงาน